แมวเราเลี้ยงกี่ปีถึงจะกินได้ กะเพราแมวก็อร่อยดีนะ พะโล้แมวก็น่ากิน ต้มยำแมวก็น่าอร่อยนะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบ ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี ไอ้ทองหยอด ไอ้ทองหยอด น้ำหวานฮ้องเพลงให้ฟังน่ะ ไอ้ทองหยอดคือแลนหนีล่ะ แลนดีๆเด้อย่าไปซนกระถางผักยายเด้ ฮ้องเพลงให้ฟังกับบ่ฟังพะนะแลนหนีเสยเลย จังแม่นโพด นาขวัญเล่นของนาขวัญดีๆ มาแกล้งนาขวัญทำไม อยากทุเรียนสับปะรดกับนาขวัญไหมเอาไหมทุเรียนสับปะรดน่ะ
ขวัญ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ แม่แม่มันโกรธแล้ว หลังมันเป็นหนามแล้ว
คุณยายเจ้าขา คุณยายเจ้าขา ไอ้ทองหยอดน่ะบ่ยอมเล่นกับน้ำหวานเลย ไอ้ทองหยอดเล่นกับน้ำหวานแน่คันบ่เล่นกับน้ำหวาน น้ำหวานสิฮ้องเพลงให้ฟังเด้ เดือนสามนกกะเว้ามันฮ้อง ยุงทองมันมาฮ้องวอยวอย จากไปละสวีวีวี จากไปละสวีวีวี คันบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน คันบุญเฮามีคงจะได้เจอกัน ฉันเก็บแกมาเลี้ยงนะ รู้ไหม แกรู้ไหม หน้าที่ของแกคืออะไร ไอ้แมวเป้า ไอ้แมวเป้า
แม่ฟังเสียงมันหายใจ
หลังเป็นหนามแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่เล่นแล้ว